สวัสดีครับนักเรียน มาสเตอร์ชื่อมาสเตอร์ธีรวัฒนาสวัสดิ์นะครับ หรือมาสเตอร์บ่าวนะครับ สอนวิชาทัศนศิลป์ในระดับชั้นม.ปลาย วันนี้นะครับเตอร์จะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องการสร้างสรรค์งานออกแบบโดยใช้ทัศนธาตุ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ มาเรียนรู้กันเลยนะครับ การออกแบบงานทัศนศิลป์มีความหมายเป็น2แนวทาง ได้แก่ การออกแบบงานทัศนศิลป์ Fine Art ที่เน้นคุณค่าทางด้านจิตใจ และมีความงามเป็นเป้าหมาย อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือการออกแบบงานทัศนศิลป์ที่เป็นศิลปะประยุกต์ ที่นักเรียนเคยได้ยิน Applied Art ที่เน้นคุณค่าด้านวัตถุ โดยมีประโยชน์ใช้สอยและความงามเป็นสิ่งรอง ซึ่งในที่นี้จะกล่าวถึงการออกแบบงานทัศนศิลป์ที่เป็นศิลปะบริสุทธิ์ หรืองานวิจิตรศิลป์ การออกแบบงานทัศนศิลป์นิยมใช้หลักการจัดองค์ประกอบศิลป์เป็นแนวทางในการสร้าง 5 ประการ ได้แก่ เอกภาพ ดุลยภาพ จุดเด่น ความกลมกลืน และความขัดแย้ง โดยสามารถวิเคราะห์การใช้ทัศนธาตุและการออกแบบในงานทัศนศิลป์ 5 ประการ ดังนี้ เอกภาพ เอกภาพหมายถึงการนำส่วนประกอบมาจัดรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ให้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน มีความเป็นกลุ่มก้อน และไม่กระจัดกระจาย สามารถสื่อความหมายและอารมณ์ความรู้สึกตลอดจนคุณค่าทางความงามได้ การสร้างเอกภาพสามารถทำได้ด้วยการนำรูปร่างรูปทรง มาจัดวางให้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันได้หลายวิธี เช่น วิธีสัมผัสกัน วิธีทับซ้อนกัน วิธีการจัดกลุ่ม เป็นต้น ดังภาพประกอบ ภาพนี้แสดงวิธีการสัมผัสกันในลักษณะต่างๆ ภาพนี้แสดงการทับซ้อนกันในลักษณะต่างๆ ดุลยภาพ ดุลยภาพหรือความสมดุล หมายถึงการจัดภาพที่มีความพอดีและเหมาะสม ให้เกิดน้ำหนักการจัดวางสองข้างเท่ากัน หรือมีความสูงเท่ากัน ความสมดุลแบ่งออกเป็นสองลักษณะ ดังนี้ 1. ความสมดุลแบบสองข้างเท่ากัน คือการนำส่วนประกอบของทัศนศิลป์มาจัดวางในน้ำหนักทั้งสองข้างเท่ากัน เหมือนกัน ซึ่งให้ความรู้สึกสงบนิ่ง เป็นสมาธิ และความศรัทธาเลื่อมใส นิยมใช้ในงานจิตรกรรม ประติมากรรมไทย และสถาปัตยกรรมไทย และงานศิลปะสมัยใหม่ที่ต้องการความเรียบง่าย และสงบนิ่ง 2. ความสมดุลแบบสองข้างไม่เท่ากัน คือการนำส่วนประกอบของศิลปะมาจัดวางที่ไม่เท่ากัน หรือไม่เหมือนกันทั้งสองข้าง แต่มองดูภาพโดยรวมแล้ว เท่ากันด้วยความรู้สึก และให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว แปลกใหม่ และมีความเป็นอิสระ 3. จุดเด่น จุดเด่นหรือจุดสนใจ หมายถึง ส่วนสำคัญที่เด่นที่สุดของภาพที่สามารถเร้าความสนใจ หรือสื่ออารมณ์ ความรู้สึกและความงามให้เห็นได้อย่างเด่นชัด ในการจัดภาพให้มีจุดเด่นอย่างง่ายๆ ก็คือ การกำหนดส่วนประกอบ ซึ่งเป็นจุดเด่นหรือเป้าหมายสำคัญของภาพขึ้นมาก่อน โดยวางอยู่ในตำแหน่งระยะหน้า และระยะกลาง แล้วกำหนดส่วนรอง ซึ่งเป็นส่วนประกอบของภาพ ซึ่งมีหลายส่วนมาช่วยเน้นให้จุดเด่นหรือส่วนประธานมีความเด่นชัดและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น การเน้นจุดเด่นของภาพ เราสามารถเน้นจุดเด่นให้น่าสนใจได้ด้วยวิธีการดังนี้ 1. การเน้นด้วยขนาดและรูปร่างรูปทรง โดยการนำรูปร่างรูปทรงที่มีขนาดแตกต่างกัน มาจัดองค์ประกอบรวมกัน ย่อมเกิดการเน้นซึ่งกันและกัน รูปทรงที่มีขนาดใหญ่จะมีความเด่นชัด และเป็นส่วนประกอบที่ช่วยให้ภาพสมบูรณ์ 2. การเน้นด้วยแสงเงา โดยการสร้างค่าน้ำหนักของแสงเงาให้แตกต่างกัน ซึ่งมีค่าน้ำหนักสว่างและค่าน้ำหนักมืด จะช่วยเน้นซึ่งกันและกัน จุดเด่นที่มีค่าน้ำหนักสว่างท่ามกลางความมืด หรือจุดเด่นที่มีการเน้นแสงเงาและเงาตกทอดอย่างชัดเจน จะมีความเด่นชัด และมีความงดงามยิ่งขึ้น 3. การเน้นด้วยสี การใช้สีในวรรณะที่แตกต่างกัน จะช่วยเน้นซึ่งกันและกัน ให้ดูเด่นชัดสวยงามยิ่งขึ้น ในภาพองค์ประกอบศิลป์ สีในวรรณะเย็น ซึ่งปริมาณน้อยกว่าให้เด่นชัดขึ้นได้ 4. การเน้นด้วยเส้น เป็นการนำเส้นมาเป็นจุดเน้นของภาพให้เกิดความเด่นชัด โดยเน้นด้วยเส้นที่แตกต่างกัน หรือแสดงออกด้วยเส้นที่อ่อนช้อยสวยงาม หรือเส้นที่มีพลังความรุนแรง และให้อารมณ์ความรู้สึกต่างๆกัน 4. ความกลมกลืน ความกลมกลืนหมายถึง ความประสานสัมพันธ์กลมกลืนกันของส่วนประกอบของทัศนศิลป์ เช่น จุด เส้น รูปร่างรูปทรง แสงเงา สีบริเวณว่าง และพื้นผิวที่สามารถเข้ากันได้ดี ไม่ขัดแย้งกัน ซึ่งจะก่อให้เกิดความงาม การสร้างความกลมกลืน เราสามารถสร้างความกลมกลืนได้ด้วยหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์ดังนี้ 1. ความกลมกลืนด้วยเส้น เป็นการใช้เส้นซึ่งมีลักษณะเดียวกัน นำมาประสานสัมพันธ์ในทิศทางเดียวกัน มีความขัดแย้งกันเพียงเล็กน้อย 2. ความกลมกลืนด้วยรูปร่างรูปทรง เป็นการนำรูปร่างที่มีลักษณะเหมือนกันคล้ายกัน และมีขนาดใกล้เคียงกัน มาจับรวมกันให้เกิดการประสานกลมกลืน 3. ความกลมกลืนด้วยแสงเงา เป็นการจัดค่าน้ำหนักของแสงเงาให้ประสานกลมกลืนไปในทิศทางเดียวกัน หรือไล่น้ำหนักอ่อนแก่ให้เกิดความกลมกลืน 4. ความกลมกลืนด้วยสี เป็นการนำสีที่อยู่ในวรรณะเดียวกัน หรือสีใกล้เคียงกันมาจัดองค์ประกอบในภาพเดียวกัน ก็จะได้ความรู้สึกที่นุ่มนวลราบเรียบ น่าสัมผัสจับต้อง 5. ความกลมกลืนด้วยลักษณะผิว เป็นการนำลักษณะผิวหรือพื้นผิวที่มีความเหมือนกัน คล้ายกัน มาจัดเป็นองค์ประกอบเดียวกัน ซึ่งจะก่อให้เกิดพลังความรู้สึกตามลักษณะพื้นผิวนั้นๆ ทำให้ขาดความกลมกลืน แต่ก็จำเป็นสำหรับงานทัศนศิลป์ เพราะจะช่วยเร้าความสนใจ สร้างความกลมกลืน และมีพลัง 5. ความขัดแย้ง ความขัดแย้งหมายถึงความไม่ประสานสัมพันธ์กัน ไม่ลงรอยกัน หรือเข้ากันไม่ได้ของส่วนประกอบต่างๆ การสร้างความขัดแย้ง เราสามารถสร้างความขัดแย้งในงานศิลปะให้มีชีวิตชีวาได้ด้วยแนวทางดังนี้ 1. ความขัดแย้งด้วยเส้น เป็นการนำเส้นที่มีลักษณะแตกต่างกัน เช่น เส้นโค้งกับเส้นตรง มาจัดรวมอยู่ด้วยกันอย่างเหมาะสม โดยให้มีความขัดแย้งประมาณ 20% ดังนั้นจึงจัดให้เส้นที่ขัดแย้งกันมีปริมาณที่ต่างกัน 2. ความขัดแย้งด้วยรูปร่างรูปทรง เป็นการนำรูปร่างรูปทรงที่มีลักษณะแตกต่างกัน มาจัดรวมอยู่ในภาพเดียวกัน เช่น สามเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม แต่ส่วนใหญ่ยังสามารถประสานกลมกลืนได้ มีส่วนที่ขัดแย้งบ้างเล็กน้อย ส่วนที่ขัดแย้งนี้จะเป็นจุดเด่นที่สร้างความสนใจและเกิดคุณค่าทางความงามได้ดี 3. ความขัดแย้งด้วยสี เป็นการนำสีตรงกันข้ามหรือสีตัดกัน หรือสีที่มีน้ำหนักอ่อนแก่ต่างกันมาจัดอยู่ในภาพเดียวกัน แต่สีตรงกันข้ามนั้นจะต้องเพิ่มหรือลดปริมาณสีใดสีหนึ่งให้แตกต่างกัน หรือผสมสีใดสีหนึ่งให้หม่นลง ด้วยสีตรงกันข้าม หรือผสมสีขาวหรือสีดำเพื่อเปลี่ยนค่าของสีใดสีหนึ่ง เพื่อมิให้ขัดแย้งกันมากเกินไป 4. ความขัดแย้งด้วยทิศทาง เป็นการกำหนดทิศทางของรูปร่างและรูปทรง สี จุด แสงเงา และอื่นๆ ให้มีความขัดแย้งกันบ้าง แต่ส่วนใหญ่ยังเป็นในทิศทางเดียวกัน และจะช่วยเพิ่มความแปลกใหม่ ไม่ให้น่าเบื่อหน่าย สุดท้ายนี้นะครับ เต้ยก็ขอฝากองค์ประกอบศิลป์ที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ แม้หลักการจัดองค์ประกอบศิลป์จะมีไว้เพื่อเป็นแนวทางให้นักเรียนได้เรียนรู้และยึดปฏิบัติให้เกิดคุณค่าทางความงาม แต่นักเรียนหรือศิลปินก็มีสิทธิ์ที่จะคิดสร้างสรรค์ภาพจากองค์ประกอบศิลป์ที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ดังกล่าวได้ หากมีเหตุผลและมีแนวคิดสร้างสรรค์สนับสนุนหรืออาจนำหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์บางประการมาใช้ เพื่อสร้างสรรค์ผลงานตามแนวทางของตัวเองได้อย่างอิสระ วันนี้ใน EP นี้เต้ยขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหานะครับในบทเรียน สวัสดีครับ